ลาก่อน เพราะว่าเขา
การชมรมพลังบุญสร้างคุณทรัพย์ทุกๆท่าน คณะกรรมการมูลนิธิพลังบุญทุกๆท่าน
ให้ฟัง
ท่านแอดมินทุกท่าน ท่านหัวหน้ากลุ่มทุกกลุ่ม ท่านดีเจบุรพาเพ็งจันทร์ ท่านซุปเปอร์เซนต์เมริกทุกท่าน ท่านเซนต์เมริกทุกท่าน ท่านโค้ชพลังบุญทุกท่าน และท่านผู้นำพลังบุญทุกท่าน ดิฉันนวลจันทร์ชัยนวลจันทร์พลังบุญ รหัสเอกสิทธิ์หกหกสี่หนึ่ง ภายใต้สายบุญท่านผอ.วิตาอกอ้อม วันนี้รับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี วันนี้เป็น เอ็ม ซี คู่ด้วยนะคะ ขอเชิญท่านผอ.เลื่อนค่ะ
อ่ะ
เอ็ม ซี คู่นะคะ
ครับขอบคุณครับท่าน
นะคะ
เอ็ม ซี นวลจันทร์นะครับ เอ็ม ซี คู่นะครับได้จัดรายการนะครับใน การทักทายชั่วโมงแรกผ่านไปนะครับเรียน ท่านประธานณัฐนรินทร์ดำรงพลภักดีท่านเลขาธิติรัตน์สัมภวงศ์ท่านผอ.แม่ ท่านผอ.แม่วิจิตราอวบอ้อมท่านนายแม่ภัทรยาดำรงพลภักดีท่านผอ.ภาคท่านผอ.ทุกจังหวัดและก็ท่าน หัวหน้า
นี่เป็น อยู่ในห้องโรงเรียนพลังบุญนะคะ จะมี ผู้นำ ทุกจังหวัดเข้ามา ห้องนี้เป็นห้อง ห้องใหญ่ นะคะ อังกฤษก็มา เยอรมันก็มา ลาวก็มา พม่าก็มา รวมตัวกันอยู่ในห้องนี้ คนจน คนธรรมดา ชาวรากหญ้า หรือนุ่น ถึงระดับ สูงสูงคนรวยที่มีฐานะ ก็มารวมกลุ่มกันที่นี่ จะเป็นข้าราชการหรือเกษียณนะคะ อยู่ในห้องโรงเรียน ถ้าใครต้องการตรงนี้ พิมพ์ลงมานะคะ ว่า ต้องการ อยู่ในคลิปนี้ วันนี้ครูต้องขอลาทุกคนแล้วนะคะ โอเคนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ